ดีครับ ก็ วันหยุดอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ทำงานแล้วครับถ่ายๆไปเล่าๆกันไปเนี่ยผมมาตลาดสด กระทู้มีตลาดสดอยู่สองแห่งนะตลาดใหญ่ๆเลยเนี่ยที่เห็นอยู่ที่เดิน ช่วงเช้าก็ฝั่งของ อ่าตรงนั้นน่าจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ใกล้ๆสวนสาธารณะมันจะเป็น ตลาดเช้า โอ้ขายจนถึงเที่ยงเอาง่ายๆนะครับพอหลังจากเที่ยงคุณมีตลาดเที่ยงบ่ายเนี่ยฮะเริ่มขายตอนนี้บ่าย วันนี้บ่ายสองแล้วตลาดเที่ยงก็จะ ลุมไปถึงช่วง กี่โมงฮะ สัก โดยเฉลี่ยนะหกโมงอ่ะ หนึ่งทุ่มก็มันจะจะวายแล้วแหละ นะแล้วก็มีตลาดขายของกินด้านหน้าจนถึงสามสี่ทุ่มอ่ะ นี่คือตลาดใหญ่อยู่สองแห่งอยู่ไม่ไกลกันด้วยนะครับ คุณจะเวียนเช้าเวียนบ่ายก็เนี่ยพลิกกันกลืน แล้วที่นี่มีทั้งตลาด โลตัสเล็กนะครับโลตัสเล็กสองแห่งนะครับ ทั้งสองฟากถนนเลยเอาง่ายๆฟากถนนด้านซ้ายฟากถนนด้านขวาโลตัสเล็กสองแห่ง แล้วก็มี ห้างที่เป็นซุปเปอร์ชิปย่อย ซุปเปอร์ชิปย่อยเนี่ยผมก็บอกเลยมันเป็นซุปเปอร์ชิปถ้าคุณอยากซื้อของราคาที่ มันถูกนะมันถูกถามมันถูกหมดทุกอย่างไหมไม่ใช่แต่มันมีแล้วก็มันไม่ถูกจริงๆ ซุปเปอร์ชิปครับ สถานที่จอดรถเขาไม่ค่อยมีซุปเปอร์ชิปอ่ะมันจะมีสถานที่ จอดมอเตอร์ไซค์ที่สะดวกเอาง่ายๆซุปเปอร์ชิปย่อยนะแต่มีของให้คุณครบกันโอเคเดี๋ยว ไปซื้อไก่ไข่ก่อน เครื่องแกงเผ็ดขีดนึงครับผม เครื่องแกงเผ็ด ขีดเดียวครับขีดเดียว ไก่ไข่ไก่ไข่
ไก่ไข่เอาเป็นมีไข่หรือไม่เอาไข่
เอามีไข่
เอามีไข่เอาเป็นตัวไหม
เอาเป็นตัว
ได้ครับผมอำเภอมังครับไหมลูกพี่
ซับกับซับ ซับ
ถ้าเป็นแกงนะลูกพี่นะ
กับผม
ร้อยหกสิบบาทครับผม
ครับ
โทรศัพท์แกงนะที่รักนะ
ซื้อไก่ไข่หนึ่งตัวเดี๋ยวเอาไปแกง นิดหน่อยแล้วก็ ต้มกินไก่ไข่ ไก่ไข่หนึ่งตัว เดี๋ยวต้มน้ำปลากับผัดนิดหน่อยนะผัดเผ็ดนิดหน่อยอยากกินของเผ็ดใช้ไก่เหมือนกันผมชอบไก่ไข่เหนียว เหนียวนะ ใครที่ไม่ชอบเหนียวเหนียวอย่าซื้อไก่ไข่ เพราะไก่ไข่มันจะเหนียว ซื้อสมุนไพรไปใส่หน่อย นี่เลยสมุนไพร <laughs> ตะไคร้ใบมะกรูด สองมัดจบไปที่สองมัด วันนี้ได้ไก่มา เอาเครื่องก่อนนะอยู่ข้างหน้า เอากระมังมาหน่อย ทำอาหาร พอสมควรนะท่านไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยากแต่ก็พอสมควร ขั้นตอนแรกต้องซื้อเสบียงให้ครบไม่ครบทำไม่ได้นี่ พวกขาไข่ ของ พยายามลุในแต่ละหนึ่งรอบนะครับ พอทำปั๊บค่อยว่ากันใหม่ซื้อไว้เยอะไม่ได้ คนไม่ได้ทำอาหารประจำมันจะเสียเสียดายของวันนี้ไก่ไข่อย่างเจ็ม ครั้งที่แล้วซื้อพลาดที่ต้มผมซื้อไก่บ้านไปไม่อร่อย เพราะมันไม่เหนียว ผมอยากกินไก่เหนียวนะฮะ มีวิธีการทำของเขา อ่ะเสบียงพร้อมวันนี้มีไก่ต้มน้ำปลา กับไก่ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดแบบง่ายๆวันนี้อากาศอึมครึม อึมครึมมาก <laughs> มันมีเมฆเยอะเหมือนฝนจะตกฝนจะตกแต่ มันมีแดดออกบ้างมันฝนตกอากาศอึมครึมครับเมฆเยอะมีโอกาสที่ฝนจะตกเยอะ แต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคของผม <laughs> นะพรุ่งนี้ก็ทำงานครับวันนี้ทำงานซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะผมได้เปลี่ยน กลอนประตู ข้าง ฝั่งคนนั่ง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฝั่งคนขับซื้อมาแล้วครับสั่งซื้อมาแล้วอีกหนึ่งชุด มันเสื่อมสภาพนะบอกตรงว่าเสื่อมสภาพ ของเก่า ปิดมันจะยากขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เถอะเลยฮะ คือทำได้แล้วก็คือทำฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาก็เปลี่ยนไม่ยากแล้วเรารู้ไกลมันแล้ว รู้ไกลแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำของมาเดี๋ยวทำถ่ายแล้วก็ได้ซื้อตัวของ รีเลย์ นะครับรีเลย์ของนี้ เดี๋ยวต้องขยับครับรีเลย์นี่ผม หาที่อยู่ว่าผมขยับไปไว้ ให้สูงอีกนิดหนึ่งตรงนั้นมันต่ำไป นะ น้ำเข้าได้ไหมมันก็เข้าไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าลุยในน้ำน้ำท่วมก็พัง นะครับรีเลย์ก็พังเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าจะขยับ ขึ้นมาไว้ด้านบน สูงขึ้นมาหรืออย่างไรเดี๋ยวดูก่อนครับหาวิธีก่อนว่ารีเลย์ต้องขยับมาไว้สูงบ่ายสามครึ่งอากาศขมุกขมัวครับหนึ่งคือผมจะแกง ซื้อไก่ไข่มาตัวหนึ่งร้อย หกสิบบาท นะไก่ไข่ผมอยากกินหนึ่งต้มน้ำปลาสองคือจะผัดเผ็ดนิดหน่อย นะซื้อเครื่องแกงผัดเผ็ดพอได้กินอยากกินไก่ไข่
วันนี้
ไก่ไข่ ไก่ไข่มีความเหนียวของตัวหนังและก็ตัวเนื้อ ต้มน้ำปลาเคี้ยวกรุบกรุบกรุบ ผมให้เขาสับเป็นชิ้น ชิ้นแกงเลยนะชิ้นเล็กสับชิ้นเล็กเวลากินง่ายขึ้นนะครับถ้าชิ้นใหญ่ก็จะเหนียวมาก ส่วนหนึ่งเอามาผัด นะครับผัดสักหนึ่งจานนะนะผมผัดเครื่องแกงแบบเผ็ดๆใส่ใบมะกรูด นะครับผัดเครื่องแกงใส่ใบมะกรูดเอาน้ำก่อน อ่าเปิดมาเร็วเดี๋ยวรับน้ำขึ้นมาแล้วก็ มาล้างไก่ ทำข้างรถ มี มันมีมันเหลืองของไก่บางทีมันพอกอยู่ในตามคอไก่นะครับไก่ไข่ นะครับมันเหลืองเลยเราก็ต้องเอาออกสักหน่อยอย่าเอาเข้าทั้งหมด นะครับติดอยู่บ้างเล็กน้อยแต่โอเค แต่ต้องดึงมันออกเพราะว่า มันก็มันเกินไป ตัวนี้มีชุดไส้ไก่แล้วก็ไข่ ไข่เขาเนี่ย มีไข่อยู่พวงหนึ่ง ไข่พวง เดี๋ยวให้ดู <laughs> ลูกใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวต้มครับตัวนี้เอาต้มน้ำปลา ผัดตักโซนสักส่วนหนึ่ง โอเค เปิดแก๊สเลย ต้มก่อนฮะ เพราะว่ายังไงตัวนี้มันต้องใช้ความร้อนในการต้ม เดี๋ยวปรุงกันง่ายๆ นะครับ บนพื้น <laughs> บนพื้นปลอดภัยกว่า เอาจริง <laughs> ลงข้างล่างเลย ตั้งแล้ว อืม ไว้นี่ฮะ ข้าว หุงเลย หลักสูตรเดิม นึ่งข้าวผม น้ำหนึ่งข้อนิ้วนะครับ จากตัวข้าว นะ ชัวชัวข้าว ข้าวจะนั่นยังไงมันไม่ได้ ขอไม่ดิบนะครับ แล้วก็ไม่เปียกหนึ่งข้อนิ้ว นะหลักสูตรจากตัวข้าวหนึ่งข้อนิ้ว ชัวร์ๆดีกว่า ข้าวดิบนี่คือจบข่าวเลยนะ นี่ฮะ ใส่เลยตั้งเลยปิดฝาเลยครับผมแดงตั้งไปเลย แกะปั๊บแกะหอมแดงก่อนฮะ ง่ายๆนะครับ แกะเปลือก ปลาปลาปลาผ่าสักหน่อย คือของที่เหลือนะครับเนี่ยเอาจริงนะ คือผมซื้อมารอบที่แล้วแล้วมันเหลืออยู่กระเทียมโทนตัวนี้ซื้อมา นานมากแล้วด้วย ใส่หมดแล้วครับ เสียดาย น้ำมันเริ่มเหี่ยวๆแล้ว ล้างก่อน หอมหอมหอม ใส่เลยครับผม เทียมหอม กระเทียมอ่ะ โหกระเทียมโทนหรือเปล่าไม่แน่ใจหอมจัง คือ ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็น สุดท้ายก็เหี่ยวหมด เหี่ยวหมดฮะ เหี่ยวหมดแล้วก็ อืม ทิ้งอย่างเดียว ตอนนี้เลยว่าวันนี้ก็ อยากกินเปิดตู้เย็นเห็นเออมีมีอยู่ก็เอา ไปซื้อแต่ตะไคร้ใบมะกรูดมาแล้วกันไอ้พวกนี้ก็ เคลียร์เคลียร์ล้างหน่อย อึช อึช ใบแก่ครับผม ใบแก่ อย่าว่าผมนะ ผมทำแล้วผมกินได้นะ <laughs> ไม่ใช่ทำแล้วทิ้งนะท่านนะ คือถ้าเก็บไว้ผมก็เหี่ยว แล้วก็ใบมะกรูดพวกนี้หอมสำหรับผม แล้วก็ผมต้มน้ำปลาไปเลย นะครับ เด็ดเป็นใบใส่ไปเลยครับเขาเขาหอม นะ ต้มน้ำปลา นี่ท่าน ผักมากกว่าไก่แล้ว <laughs> ไอ้นี้ขานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้อันนี้อ่อนกว่าโอ้ยอ่อนอะ อ่อนครับอ่อน อ่อนอ่อนอ่อน หัวนี้ก็อ่อนหัวนั้นก็อ่อนเอาหัวนี้ ได้ขาหัวค่อนข้างอ่อนมา อ่อนเลยแหละอ่อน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  รีบเปลือกหน่อย ขณะนั้นเดี๋ยวหั่นขาตัวนี้ ผัดไก่ ขาอ่อนแล้วผัดไก่อร่อยผมทานขานะครับหั่นบางๆเดี๋ยวเอาไปผัดกับ น้ำลายไหลเลย มันเผ็ดขาเนี่ยจริงๆบอกเพื่อนเลยมันเผ็ด นี่แกนกลางมันนั่นอยู่ ซอยอะไรต่างๆ แต่ปกตินะถ้าไม่รีบวันนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่นี่ แล้วก็ขาล้างแล้ว ตั้งคู่กัน ปาบตั้งบนเขียงครับ ข่าอ่อนใบมะกรูดได้หนึ่งถ้วยสำหรับการ แกงกลายเป็นต้มสมุนไพรนะท่านนั้น นี่อบโอโซนนี่ผ่านเลยนะเอาไปอบซาวน่าเนี่ย ข่า ข่า กระเทียมหอมใบมะกรูดโคตรหอมเลย <laughs> น้ำปลาครับ ด้วยเล็กผมจะซื้อขวดเล็กขวดหก ขวดห้าร้อยขวดหกร้อยซีซีอ่ะมันเมื่อกี้เข้าบิ๊กซีนะครับที่จอดรถง่ายก็เลยได้ขวดเจ็ดร้อยมา ไม่ได้ใส่หมด เอาไว้กินที่บ้าน น้ำปลาหนึ่งถ้วยอ่ะหลักๆนะครับ ขนอนหนึ่งช้อน มันก็ได้มีรสชาติความอร่อยสูตรนะครับผมผมชอบทำอย่างนี้นะง่ายๆโคตรหอมนี่หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยท่าน นะครับอ่ะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องรอช้าเพราะไก่มันเป็นไก่ไข่ ใส่เลยครับผม ใส่เลย น้ำมันเดือดอยู่แล้วนี่ก็ใส่น้ำปลามันจะเบาหน่อยใส่ไก่เลยครับ ทำไมถึงสับชิ้นเล็กก็กินง่าย นะ กินง่ายต้มเรื่อยๆนะรอเขาเดือด ไข่แดงยังแดงเดี๋ยวมันเดือดก็จะปุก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  โคตรหอมเลย ถ้าสายคนกินเครื่องแกง จะชอบ หนึ่งขีดเลย เอาปริมาณที่คุณทำนะถ้าผมบอกคือปริมาณที่ คุณทำ คุณชอบปริมาณไหนตามนั้นเลย นะครับมันไม่ผิดไม่ผิดถูกแต่ถ้าถามว่าปริมาณปริมาณที่คุณทำเลย แล้วก็ของผมใช้น้ำ คือเดี๋ยวคั่วแล้วก็น้ำเขาจะรัดตัวพอดีพอดี ตามหลักสูตรที่คุณเคยทำแล้วกันนี่ฮะผมใช้น้ำประมาณขนาดนี้ แล้วก็เดี๋ยวคั่ว คั่วเสร็จใส่ไก่ โอ้โห เครื่องแกงเผ็ดที่คุณชอบนะ นี่เครื่องแกงเผ็ดที่ผมชอบ ผสมน้ำนี่ท่านรู้ไหมกลิ่นออกมาแบบ เครื่องแกงอย่างนี้ของผมเนี่ยไปทำ ปลาหมก ผมชอบกินปลาหมกใช่ไหมหลายใครไปดูคลิปเก่าผมได้ผมทำปลาหมกผมใช้สูตรอย่างนี้เหมือนกันหมด คือเครื่องแกงเจ้าที่คุณชอบเนี่ยฐานทำกันต่อ นี่ฮะ ไอ้นี้เรื่อยๆเข้าไปเลยครับผมไก่ นี่ผมปล่อยเลยนะนี่คือต้มไปเรื่อยๆเลยครับผม เนี่ยตอนนี้ถามว่าเดี๋ยวเขาสุกกินได้เลยไหมกินได้เลย หอมมาก กลิ่นหอมของน้ำปลาใครก็รู้อยู่น้ำปลามันจะหอมขนาดไหน เดี๋ยวฟองที่ลอยขึ้นมาเยอะๆแล้วก็ซ่อนทิ้งไป น้ำปลาหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดหอม ข่า กระเทียม หอมแดง <laughs> สูตรนี้ใครลองไปทำดูนะฮะ ไม่หวงลิขสิทธิ์เพราะว่าไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ใครๆก็ทำได้ผสมผสมไป แต่ผมกล้าการันตีว่า ได้รสชาติที่คนชอบทานเค็ม ไก่ตอนทานเราออกขึ้นจากน้ำมาเสร็จมันก็จะมีความเค็มนิดๆโดนแตะปากปุ๊บน้ำลายจะแตะเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยนะเค็ม ชิมเลย ปริมาณข้าวที่ผมบอกก็คือหนึ่ง หนึ่ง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  มันจะพอดีกับข้าว หนึ่งข้อนี้นะขาดเหลือถ้าดูว่าข้าวข้าวแข็ง คุณก็เติมเผื่อนิดนึง นุ่มอร่อย ข้าวกรอบข้าวนิ่มข้าวแข็งก็ เกินมานิดนึง ข้าวอ่อนก็พอดีพอดี เอาละ เสร็จแล้ว ยกหม้อออกเลย น้ำเกือบแห้งอ่ะครับ อย่างสุก ปับ อร่อย เห็นไหม หอมโคตรโคตรหอมโคตรโคตร ตอนนี้ก็คือ ใส่ไก่ได้เลย อืม นะใส่ไก่ได้เลย เออ พลุ่งมากเลย อันนี้ก็พลุ่ง อันนี้ก็พลุ่ง สายไม่ใช้น้ำมัน พุ่งพลานเลย <laughs> นี่ครับเคี่ยวเครื่องแกง อยู่กับชอบนะ ผมมาชอบเครื่องแกงพริกวันนี้ผมล่อเครื่องแกงเผ็ดมา ถ้าเครื่องแกงพริกผมชอบ คราวนี้ก็ใส่ใส่ได้เลย ข่า นะครับผมอืม เพราะว่าผมกินทั้งข่าทั้ง ขิง <laughs> ทั้งข่าทั้งขิงทั้งใบมะกรูด นะเราใส่ได้เลย มันจะได้เข้าไปงวดในเครื่องนะครับ ช่วยรัดเครื่องอีก เปิดไฟเบาๆให้เขาเพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่ไม่นั่นเบาๆเพราะน้ำเยอะว่าง่ายเหมือนกับระเหิดน้ำไปอะนะ เครื่องแกง ไก่ต้มน้ำปลาได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวใส่กระปุก ให้เย็น สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือกิน ลองลองกิน อืม ไม่หวาน มีน้ำเยอะ น้ำเยอะอร่อย มันต้องสุกกว่านี้ แต่อร่อย ทานข้าวแล้วนะครับ แมลงครับแมลงวันมาต้องปิดครอบหน่อยตอมแต่ถ้าใครคาดหวังจะกินเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ใจเลย นะนี่ลองเครื่องแกงก่อนเหนียวครับเหนียว เหนียวเลยล่ะนะครับ ไก่ไข่หนังจะเหนียวเนื้อจะเหนียว เหมาะสำหรับสายที่ชอบกินแบบเหนียวเหนียว อืม อร่อย อืมนี่ข้าวอ่อน ไก่ เนื้อไก่กรุบกรุบ กรุบกรุบเลยนะ กรุบกรุบกรุบ ลมไม่พัดเท่าไหร่อ่ะเนี่ย หนังไก่อร่อยมาก อืม กรุบกรุบ อร่อย ความเผ็ดพอดีฮะ แกงใต้ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่ <laughs> หอม แล้วดูไข่นี้ผ่าดู ไข่พวง อืม หนังก็จะ เหนียว ไก่ ของเครื่องแกงนุ่มหวานนะเออแปลก เนี่ยหนังเนื้อ มีความเหนียว เค็มนิดนิดอืมให้อร่อย อืมกินกับข้าว มื้อแรกของวันนี้ครับ อร่อย แล้วผ่าไปอย่างนี้ไง ผมอยากรู้เหมือนกันข้างในเขา อืม ก็เป็นเหมือนอย่างนี้อะไรไข่ขาวไข่แดงเหมือนกัน แต่เปลือกเขาว่ามี อันนี้หุ้มอยู่ มีเปลือกหนาหุ้มอยู่ รสชาติเหมือนไข่ต้ม อืม นะฮะ เหมือนเปลือกไข่อ่อน ก็มีความเค็มนิดๆอร่อย เอาถุงขยะไว้ใกล้ๆก่อน มีความเค็มเหมือนไข่เค็มเลย ครับ เหมือนไข่เค็มนะ <laughs> อร่อย อร่อยอร่อยเนื้อมัน เนื้อเขานุ่มอ่ะ เนื้อเขานุ่มอ่ะ หนังนี่ผมว่าอร่อยกว่าหนังหมูป่าความคิดผมนะ มันก็รับแบบกันแต่มันเหนียว เด้งสู้ฟันอ่ะ หนัง เนื้อเนี่ย ไก่ไข่เนี่ยเอาไปประยุกต์ดีอ่ะผมว่า อืม สู้ควัน อร่อย อร่อย แต่กินไข่ไข่ต้องมุมมามนิดหนึ่ง ต้องออกแรงหน่อย บรรยากาศวันนี้ อากาศเหมือนครับห้าโมงเย็นอากาศเหมือนเหมือนมาก เนี่ยท้องความจะครึ้ม ไม่มีแดด อบอ้าวนะ ลมไม่ค่อยพัดอ่ะ มีลมนิดหน่อย อบอ้าวอบอ้าวก็อึมอึนร้อนร้อนนะวันนี้ ถามว่าร้อนแบบมันไม่มีลมพัดนะฮะมันดูอบอ้าว อากาศนิ่งๆเลยฮะนิ่งๆไปเลย เนี่ยกิ่ง มันจะร้อน จ๋าไหมไม่ร้อนจ๋าแต่ อบอ้าวสุดไหม ลมมันนิ่งๆอ่ะถ้าขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ น่าจะโอเคแต่ เนี่ยเดินเนี่ยจะโดนลมหน่อย แต่มันไม่พัดอ่ะมันทำให้ อึน <laughs> มันไม่สบายอ่ะ นะครับไม่สบายแต่ถ้าใช้พัดลมเป่าอยู่ก็โอเคเก็บใส่กระปุกเรียบร้อยนะฮะนอน สกปุกที่ซื้อมามีประโยชน์เดี๋ยวเอาไป ใส่ในหม้อที่บนห้อง แกงเครื่องแกงก็เรียบร้อย เก็บไปกับข้าว ไม่น่าจะวันนี้อิ่มแล้วครับ อิ่มแบบอิ่มเลย สับปะรดก็ต้องเอาไว้อีกสักหลายวันก่อน ผมไว้ให้เหลืองเลยนะ ให้เหลืองนะ ให้มันเหลืองหน่อย มันจะได้มีน้ำฉ่ำน้ำกินกับ ถ้ากินกับน้ำปลาหวาน อร่อยอยู่ กินกับพริกเกลือก็อร่อยอยู่ น้ำเยอะอร่อย แต่มัน มันยังมีรสชาติเปรี้ยวๆ แต่ถามว่ากินให้สะใจผ่าน กินให้ออกมันมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับ แต่มันไม่หวานฉ่ำเหมือนที่สีแบบ มันต้องออกสีส้มในความคิดผมอะผมคิดว่าข้างในมีสีส้มเลย <laughs> อันนี้ยังขาวอยู่หมายความว่ายังไม่แก่แล้ว แต่ยังไม่สุกฉ่ำอ่าเนี่ยแต่กินกินไปหลายชิ้นแล้ว เสียวปากแล้ว โอเคเนี่ยครับก็เก็บ เดี๋ยวเก็บชิ้นส่วนในตอนนี้ล้างต่างๆ เสร็จเสร็จปุกแล้วก็จัดจัดจัดรอบไวครับปั๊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 บจัดเข้ารถเข้าที่ก็เมื่อกี้ผมนั่งเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
กินอิ่ม
หนุนเก้าอี้แล้ว จะหลับอ่ะ <laughs> หนังหนังท้องอิ่ม หนังตาหย่อนของจริงเจ้าตุกก็วิ่งไปวิ่งมา ผมก็นั่ง กินอิ่มเสร็จเคลียร์ของป๊อปก็เนี่ยล้างเดี๋ยวเกียมเช็ด ก็นั่งเพลินๆดูโน่นดูนี่จะหลับจะหลับไปดูบรรยากาศอย่างนี้นะ ดีฮะนี่นี่เออนกอะไรเอ่ย นี่ชมนกชมไม้ของจริงท่านพอเสียงหน่อยนกอะไรเอ่ย อยู่ห่างกับผมนี่ห้าหกเมตรได้มั้งเนี่ย เนี่ยกิ่งอยู่เนี่ย ผมไม่รู้จักแล้วผมนั่งชมนกชมไม้ โอ้อยู่อย่างนี้ดูไกลมากเลยกล้องมันมุมกว้างไงเนี่ยหกเมตรได้มั้งชมนกชมไม้ ชมไม้แล้วก็ชมนกด้วยเนี่ยธรรมชาติไม่ว่าอะไรก็เถอะบางทีเราแค่ชมนี่ก็ฟินแล้วนะครับท่านนกปากแหลม นกกรงหรือเปล่าครับ ไม่รู้อย่าว่ากันนะ ผมไม่รู้เลยผมดูไม่ออกด้วยตอนนี้นั่งกินน้ำรีเล็กชิวแล้ว กินข้าวเสร็จก็มันก็รอย่อยอะไรมานะแต่จริงอากาศมันไม่ได้มีลม ชิลไปของผมนะ ชีวิต เอาจริงนะชีวิตก็ใช้นะใช้ไปเรื่อยๆ วันหยุด ช่วงนี้ก็ถ้าถามว่าจะได้ไปเที่ยวไหนเป็นเรื่องเวลาไหมไม่ฮะ ก็เหมือนจะเก็บตังค์ไว้เดือนเดียวเนาะ เดือนหน้าถ้ามีโอกาสได้เดินทางนะครับ ยังไม่รู้มีงบประมาณพอไหมนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายหลายอย่าง เอาจริง ผมอยากเดินทางขึ้นภาคเหนือหรือภาคอีสานสักรอบนึง แต่นั่นแหละค่าน้ำมันจะพูดยาก นะ เดี๋ยวดูครับว่าไปได้ถึงไหนอะไรยังไงเดือนหน้าครับเดินทางกัน เดือนหน้าคือกรกฎากรกฎา โอเคปิดคลิปก่อนนะกรกฎากะว่าไปได้เที่ยวที่ไหนเดี๋ยวไปตามดูกันอีกทีนะครับผม ในชิลตามบ้านไปก่อนครับ ขอบคุณครับ